ปลาทองท่องนิยาย
บทที่3สิ้นคำเรียกขานอย่างนอบน้อม ประตูห้องหนังสือก็ถูกผลักเปิดจากด้านนอก สตรีวัยกลางคนในอาภรณ์หรูหราเยื้องย่างผ่านธรณีประตูเข้ามากลิ่นอายสูงส่งโดดเด่น ความงามที่ไม่ลดละตามวัยแฝงความหยิ่งยโส มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ยากจะคาดเดา ร่างระหงเดินมาหยุดกึ่งกลางห้อง พยักหน้ารับการคารวะจากเหลียงเป่า จากนั้นก็ผินหน้าไปทางสาวใช้ที่ติดตามด้านหลัง นำน้ำแกงโสมไก่ดำไปให้ท่านอ๋อง น้ำเสียงที่สตรีวัยกลางคนเอ่ยแม้เรียบนิ่ง แต่กลับมีแรงกดดันที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจลำบาก สาวใช้ไม่กล้าชักช้า รีบทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว น้ำแกงโสมไก่ดำส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ยามฝาถ้วยถูกเปิด ท่านอ๋อง นี่คือน้ำแกงโสมไก่ดำที่ไทเฟยลงมือตุ๋นด้วยตนเอง ประโยคจากที่ว่านั่น ดื่มตอนร้อนๆเถิดเจ้าค่ะประเดี๋ยวเย็นจะเสียรสชาติ ถูกสาวใช้กลืนลงท้อง เนื่องจากสัมผัสได้ถึงความเย็นเยียบที่ท่านอ๋องปล่อยออกมา สองขาของนางอ่อนยวบ ฝืนประคองตนเองกลับมาที่เดิมอย่างยากลำบาก หมิงเหยียนใบหน้าเย็นชา ไม่แม้แต่จะเหลือบแลถ้วยน้ำแกงเบื้องหน้า สายตาเขาติดตรึงอยู่ที่ร่างมารดาผู้ให้กำเนิด ไทเฟย ห้องหนังสือของข้าเป็นสถานที่ส่วนตัว ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ยังคงขอให้ไทเฟยจากไปโดยเร็ว อย่างไทเฟยประสานสายตาเย็นเยียบของบุตรชาย ตั้งแต่พระสวามีจากไป หมิงเหยียนก็ไม่เคยเรียกนางว่าแม่อีกเลย ทั้งยังทำตัวห่างเหิน ไม่ใกล้ชิดสนิทสนมอย่างที่แม่ลูกควรจะเป็น เวลานั้นเขาเพิ่งอายุ15 ไร้บิดาให้พึ่งพิง แต่กลับไม่มาหามารดา ขึ้นสืบทอดตำแหน่งยางอ๋อง ประคับประคองจวนอ๋องไม่ให้ล้มตามพระประสงค์ของใครบางคน เพียงพริบตาเดียวก็ผ่านไปแล้ว10 ปี 10 ปีมานี้นางคิดทบทวนตนเองมาโดยตลอด ว่าทำสิ่งใดให้บุตรชายขุ่นเคืองหรือไม่พอใจ เขาถึงได้ทำตัวเป็นลูกอกตัญญูไม่เคารพนับถือมารดาเช่นนาง เยียนเอ๋อขับไล่มารดาผู้ให้กำเนิด เป็นสิ่งที่บุตรพึงกระทำหรือ ยามบิดาเจ้ายังอยู่ เรื่องที่เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือความกตัญญู หากเขารู้ว่าเจ้าปฏิบัติต่อแม่เช่นนี้ เกรงว่าดวงวิญญาณจะพักผ่อนอย่างไม่สงบ หมิงเหยียนถอนสายตา โบกมือไล่คนนอกออกไป ครั้นเหลือเพียงเขากับหยางไท่เฟย จึงเค้นเสียงเย็น ฆาตกรที่สังหารท่านพ่อยังไม่ได้รับกรรม ดวงวิญญาณของท่านจะสงบได้อย่างไร ไทเฟยยกท่านพ่อ ขึ้นมากล่าวอ้างในใจไม่รู้สึกละอายบ้างหรือ ละอาย หยางไทเฟยทำหน้าไม่กระจ่าง ภรรยาพูดถึงสามีผู้ล่วงลับ มีอะไรให้ต้องละอาย เยียนเอ๋อแม่ไม่รู้ว่าเหตุใดเจ้าจึงตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับแม่ แต่สายสัมพันธ์ของแม่ลูกตัดไม่ขาด เจ้าคือสิ่งล้ำค่าในชีวิตแม่ แม่ต้องปกป้องคุ้มครองเจ้าให้อยู่รอดปลอดภัย ปกป้องคุ้มครองข้าหมิงเหยียนหัวเราะเยาะหยัน ปกป้องด้วยการร่วมมือกับฮ่องเต้ชั่วมาลดอำนาจจวนหยางอ๋องทำให้ข้าตกต่ำกลายเป็นคนไร้ประโยชน์ จากนั้นก็ปล่อยให้ข้าเข้ามาควบคุมพื้นที่ศักดินาที่ท่านพ่อทุ่มเทจัดการจนเจริญรุ่งเรือง ถ้าการปกป้องคุ้มครองของไทเฟยเป็นเช่นนี้ ขออภัยที่ข้ามิอาจรับ แววตาของหมิงเหยียนลุ่มลึก ยากจะคาดเดา หยางโจวในอดีต ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ ชาวบ้านอดอยากล้มตายไร้คนเหลียวแล เป็นท่านพ่อที่มีใจเมตตายอมสละพื้นที่ศักดินาอันอุดมสมบูรณ์ที่เสด็จปู่ส่งพระราชทานให้เพื่อแลกกับที่นี่ ท่านพ่อไม่กลัวความยากลำบากเร่งฟื้นฟูหยางโจวจนกลายเป็นเมืองค้าอันดับหนึ่งของแคว้นหมิง คุณงามความดีของท่านพ่อเป็นที่โจษจันประชากรยกย่องชื่นชม ด้วยเหตุนี้จึงมีคนหวาดกลัว กลัวบัลลังก์ของตนเองจะไม่มั่นคง จึงได้ลอบวางแผนฆ่าน้องชายแท้ๆอย่างเลือดเย็น หมิงเหยียนพูดต่อ สังหารบิดาไม่พอ ยังคิดร้ายต่อลูก มุ่งหมายยึดครองพื้นที่ของผู้อื่น กษัตริย์ไร้ความสามารถที่มีแต่ความโลภ สักวันข้าต้องให้เขาชดใช้อย่างสาสม น้ำเสียงเย็นเยียบเปี่ยมความมุ่งมั่น ปากกายตาเฉียบคม อย่างไทเฟยเมียมริมฝีปากเป็นเส้นตรง เนิ่นนานจึงค่อยพูดว่า ที่แท้เจ้าทำตัวห่างเหินเย็นชากับแม่ เห็นแม่เป็นคนนอก พอคิดว่าแม่ร่วมมือกับฮ่องเต้มาทำร้ายเจ้า ไทเฟยซ้ำทิ้งไทลับหลังผู้อื่นไว้ย่อมกระจ่างแจ้งแก่ใจ ท่านคิดว่าข้าเป็นลูกอกตัญญูแล้วท่านเล่า ท่านทำหน้าที่ภรรยากับมารดาเต็มที่แล้วหรือยัง จวนหยางอ๋องคือบ้านของท่าน แต่ท่านกลับยินดีให้ผู้อื่นทำร้าย เอียนเอ๋อเจ้ากำลังเข้าใจแม่ผิด อย่างไทเฟยกล่าวสีหน้าเรียบเฉย แม่ไม่เคยร่วมมือกับฮ่องเต้ทำร้ายเจ้า ที่ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามเขา ก็เพื่อรักษาชีวิตเจ้า เขาเป็นกษัตริย์อำนาจในมือมากล้น ส่วนเจ้าเป็นเพียงอ๋อง จะเอาอะไรไปต่อกรกับเขา สิ้นบิดาก็เหมือนสิ้นต้นไม้ใหญ่อย่าต้องหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปเถิด แววตาหมิงเหยียนเผยความดูแคลน เบื่อหน้าไปทางอื่นไม่มองอย่างไทเฟย ไทเฟยกล่าวราวกับการอยู่เฉยๆ จะทำให้ชีวิตข้าสงบสุข10 ปีมานี้เป็นผู้ใดที่คอยสร้างปัญหา ให้จวนอ๋องทั้งที่ลับและที่แจ้ง เป็นผู้ใดที่คอยส่งคนมาลอบทำร้ายข้า และเป็นผู้ใดที่ต้องการเอาชีวิตข้า หากการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด คือการหาเรื่องใส่ตัวเชิญไทเฟยอยู่ให้ห่างจากข้า จะได้ไม่เดือดร้อนไปด้วย หลังจากท่านพ่อจากไป ตัวข้าไม่เคยวาดหวังความรัก หรือการดูแลเอาใจใส่จากท่าน ได้ยินว่าในอดีตไทเฟยกับฮ่องเต้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาต่อกัน เขาคงไม่อำมหิตถึงขั้นลงมือกับสตรีเป็นที่รักกระมัง10 ปีข้าประคับประคองตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยมาถึง10 ปีโดยไม่มีท่าน ดังนั้นก็เลิกยุ่งกับข้า ข้ามิใช่เด็กที่จะยอมให้ท่านปิดหูปิดตา ใบหน้าอย่างไทเฟยแปรเปลี่ยนก่อนกลับมาสงบนิ่งอย่างรวดเร็ว เจ้าแน่ใจว่าการที่เจ้าอยู่รอดปลอดภัยมาถึงตอนนี้ คือความสามารถของตนเอง เยียนเอ๋อไม่ว่าเจ้าจะมองแม่เป็นคนเช่นใดแต่ตราบใดที่ในกายเจ้ามีเลือดของแม่อยู่ครึ่งหนึ่งแม่ย่อมมีสิทธิ์จัดการชีวิตเจ้าได้ยินว่าเจ้าพาสตรีไร้ที่มาเข้าจวนนางเป็นใครมีความสัมพันธ์อะไรกับเจ้า แต่ไหนแต่ไรมาข้าไม่เคยต้องชี้แจงเรื่องส่วนตัวกับใคร ประโยคนี้ของหมิงเหยียนทำร้ายจิตใจอย่างไทเฟยเสียจนพูดไม่ออกใบหน้างามขึ้นสีดวงตาหงมีประกายโกรธขึงกลางอกมีลมตีขึ้นตีลงจำต้องระบายด้วยการหัวเราะออกมา ดีช่างเป็นลูกที่ดีนัก ในที่สุดอย่างไทเฟยก็หาเสียงตนเองจนเจอนางมองบุตรชายที่นั่งเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานตั้งแต่นางเข้ามาจนถึงตอนนี้หมิงเหยียนไม่มีท่าทีจะลุกขึ้นมาคารวะนางแม้แต่น้อย เหยียนเอ๋อตัวเจ้ายังไม่ได้แต่งภรรยาเรือนหลังจึงเป็นแม่ที่คอยดูแลจัดการถ้าเจ้าไม่ชี้แจงฐานะของสตรีผู้นั้นแม่จะให้คนไปไล่นางออกจากจวนเดี๋ยวนี้หมิงเหยียนหันหน้ามามองมารดาดวงตาสีนิลลึกล้ำสุดอย่าง สตรีของข้าผู้ใดไม่กลัวตายก็กล้ายุ่ง สตรีของข้าอย่างไทเฟยหลีตาคาดไม่ถึงว่าจะได้ยินคำนี้จากปากหมิงเหยียนแสดงความเป็นเจ้าของถึงขั้นนี้เห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ไม่ธรรมดานางเดินขึ้นหน้าใช้สายตาเข้มงวดประสานสายตาดื้อรั้นที่ต้องการเอาชนะของบุตรชาย สตรีที่พาเข้าจนอย่างง่ายดายคาดว่าชาติตระกูลคงไม่ได้สูงส่งอะไรเรือนหลังของเจ้าต่อให้เป็นอนุชาติกำเนิดต่ำสุดก็ยังเป็นลูกหลานขุนนางสตรีในเรือนอินสุยผู้นั้นแม่ไม่ยอมให้อยู่ข้างกายเจ้าเด็ดขาดระหว่างสตรีกับมารดาแม่อยากรู้นักว่าเจ้าจะเลือกใคร บรรยากาศภายในห้องตกสู่ความเงียบงันใบหน้าหมิงเหยียนมืดครึ้มสองมือกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวถ้าเขาทำร้ายคนตรงหน้าได้จริงไหนเลยที่อีกฝ่ายจะอยู่ในตำแหน่งไทเฟยอย่างสงบสุข คนในเรือนอินสวยข้าจะเก็บไว้หากไทเฟยคิดว่าสามารถฝ่าดันองครักษ์ของข้าไปขับไล่คนได้เช่นนั้นก็ลองดูหมิงเหยียนรู้สึกว่าตนเองยังพูดไม่ค่อยชัดเจนจึงเสริมขึ้นอีก 2-3 ประโยค องครักษ์ลับของข้าลงมือไม่รู้จักหนักเบาขอไทเฟยโปรดอภัยถ้าพวกเขาพลาดพลั้งล่วงเกินข้าเตือนไทเฟยแล้วถึงเวลาจะมาร้องโอดครวญตะโกนถามว่าข้าอกตัญญูไม่ได้เชียว ที่ผ่านมาต่อให้พบเจอเรื่องขัดใจอย่างไทเฟยไม่เคยแสดงออกทางสีหน้าและแววตานางถือเป็นคนเก็บงำอารมณ์เก่งคนหนึ่งแต่เมื่อเผชิญหน้ากับหมิงเหยียนดูเหมือนไม่มีสักครั้งที่นางจะจากไปพร้อมรอยยิ้มใบหน้านวลขาวเนียนขึ้นสีแทงสลับดำดวงตาทั้งสองเราก็จะพ่นไฟออกมาอย่างไทเฟยยืนตัวสั่นสะท้านอยู่กลางห้องไม่พูดอะไรก็สะบัดหน้าจากไปอย่างเกรี้ยวกราดหมิงเหยียนมองแผ่นหลังของอย่างไทเฟยจากไปคลื่นลมภายในใจยามพบเจอมารดาค่อยๆกลับมาสงบเขาเรียกเหลียงปอกเข้ามาสั่งการจากนั้นกลับห้องไปพักผ่อน ลมลาตีพัดเอื่อย ใบกล้วยข้างหน้าต่างขยับเคลื่อนไหว เกิดเป็นเงาดำทาบทับบนพื้นและผนัง ดูน่าวังเวงน่ากลัว ขณะเดียวกันก็สงบเงียบ ชิงหลันนั่งเท้าข้างกับกรอบหน้าต่าง ชื่นชมบรรยากาศอันแสนคุ้นเคย สิ้นเปลืองสมองวางแผนหลบหนีตั้งมากมาย แต่สุดท้าย ชิงหลังทอดถอนใจ อยากร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตา ตั้งแต่ถูกขายให้หลิวมามาโชคชะตาเลวร้าย สอนให้นางต้องเข้มแข็งและอดทน ต่อให้เผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบากใจนางก็ไม่คิดร้องไห้หรืออ้อนวอน ขอความเห็นใจจากใคร เรือนอินสุยยามค่ำคืนสว่างไสวด้วยแสงจากโคมไฟหลิวหรี่ตามแนวกำแพงปลูกต้นกุหลาบเฉียงเวย เวลานี้กำลังบานสะพรั่งราวกับม่านน้ำตก ตรงมุมกำแพงมีศาลาแปดเหลี่ยมตั้งโดดเด่น ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยต้นสน นึกถึงความหมายของต้นสน มุมปากของชิงหลันก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มหยัน ต้นสนเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งทางจิตใจ ชัยชนะและอายุยืนยาว แต่เหตุไฉนเจ้าของเรือนอย่างนางจึงอายุสั้น ชิงหลันถอนสายตากลับมาจากต้นสน เป็นจังหวะเดียวกันที่หน้าประตูมีเสียงไปฮวาดังขึ้น ท่านอ๋อง ท่วงท่าเกลียดค้านแต่เปลี่ยนเป็นความกระตือรือร้นทันใด ชิงหลันหมุนตัวหมายจะลงจากตั่งยาวไปต้อนรับหมิงเหยียนตามความเคยชินเหมือนชาติก่อน แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อฉุกคิดได้ว่าชาตินี้นางไม่ได้เป็นอนุของเขา ทั้งยังต้องการอยู่ให้ห่างจากอ๋องกบฏผู้นี้อีกด้วย หญิงสาวรั้งกายลงนั่งตามเดิม ระหว่างรอหมิงเหยียนเข้ามาก็ขบคิดวิธีเจรจา เพื่อให้ตนเองหลุดพ้นจากที่แห่งนี้ ดูเหมือนหมิงเหยียนจะชื่นชอบสตรีเรียบร้อยอ่อนหวาน สงบเสงี่ยมรู้จักที่ทางของตน แน่นอนว่าชาตินี้นางจะทำตรงกันข้าม ให้เขานึกรังเกียจ แล้วรีบขับไล่นางออกจากจวนไปโดยเร็ว ประตูถูกเปิดและปิดอย่างรวดเร็ว หมิงเหยียนกวาดตาสำรวจภายในห้อง พบว่าหญิงสาวที่เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยเมื่อคืนกำลังนั่งชมจันทร์อยู่ข้างหน้าต่าง เห็นเพียงแผ่นหลัง ภาพค่ำคืนวสันต์ในหัวก็เริ่มทำงาน ผิวขาวนวลเนียนดุจหิมะ ทรงอกกลมคลึง เอวเล็กคอดกิ่วเรียวขายาวสวย ตัวเบาราวไร้กระดูก สตรีผู้นี้งดงามทุกสัดส่วน ทำให้คนยากจะห้ามใจไม่ให้รังแกได้จริงๆ น่าเสียดายที่ไม่มีเสียงครางหวานทางข้างหู ทำให้ค่ำคืนดีงามไม่สมบูรณ์แบบ ฝีเท้าหมิงเหยียน เชื่องช้าสวนทางกับอารมณ์ ปกติเขาเป็นคนควบคุมตนเองได้ดี มารยายั่วยวนของสตรีไม่มีผลต่อเขา นึกไม่ถึงว่าวันหนึ่งต้องมาพ่ายแพ้ให้กับสตรีที่ไม่เคยพูดคุยกันแม้ครึ่งคำ เขารีบคงความสุขุม ส่งเสียงกระแอมไอเมื่อมาหยุดอยู่ด้านหลังของหญิงสาว ชิงหลันปลายตามองเงาของหมิงเหยียนที่ทาบทับบนพื้นเป็นแนวยาวข้างตั่ง นางปรับสีหน้าและแววตาให้ดูเป็นสตรีร้ายกาจ จากนั้นจึงค่อยเคลื่อนตัวลงจากตั่ง ยอบกายคำนับชายหนุ่มอย่างแข็งกระด้าง ผู้น้อยคารวะท่านอ๋องหมิงเหยียนส่งเสียงตอบรับคำหนึ่งผางพิจารณาชิงหลัน แต่ไหนแต่ไรเขาพูดจากับสตรีน้อยมาก ดังนั้นการเปิดบทสนทนากับสตรีที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง จึงไม่รู้ว่าควรเริ่มจากที่ใด เจ้าจ้องข้าข้าจ้องเจ้า สำหรับชิงหลันเป็นเหมือนการเอาเวลามาสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ นางจึงไม่ถือสาที่จะเป็นฝ่ายเอ่ยปากก่อน ยิ่งนางไร้มารยาทหมิงเหยียนก็ยิ่งดูแคลน ก็ยังไม่นับฐานะอันต่ำต้อยที่ถูกเลี้ยงไว้ปรนเปรอบุรุษอีก ไม่ทราบว่าท่านอ๋องจะเมตตาให้คนไปส่งผู้น้อยกลับเมื่อใด ชิงหลันยังคงยึดมั่นในความตั้งใจของตนเอง พูดเรื่องจากไปทันทีโดยไม่คิดอ้อมค้อม นางรู้หมิงเหยียนเป็นคนประหยัดถ้อยคำ ตอนนางเป็นอนุของเขาแทบจะนับประโยคที่พูดคุยกันได้ นอกนั้นนะถือ อย่าได้เอ่ยถึงให้อับอายจะดีกว่า เห็นท่าทางหยิ่งยโสของชิงหลัน หมิงเหยียนพลันเลิกคิ้ว เงียบไปชั่วครู่แล้วตอบว่า ล่วงเกินเจ้าเมื่อคืน เป็นความผิดของข้า จากนี้ไปเจ้าอยู่ที่นี่เถิด ข้าจะรับผิดชอบ สิ่งที่ตนเองกระทำด้วยการดูแลเจ้าอย่างดี ชิงหลันยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ส่งไปไม่ถึงดวงตา นางยอมรับว่าชาติก่อนหมิงเหยียน ดูแลนางอย่างดีจริงๆ แต่ก็เพื่อให้นางประชดประชันมารดาผู้ให้กำเนิด อย่างไท่เฟยชาติกำเนิดสูงส่ง เป็นบุตรสาวเพียงคนเดียวของใต้เท้าเซียวเจียวจิ้น ซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าสภาขุนนางในราชสำนัก นิสัยจึงเย่อหยิ่งถือดี รวมถึงดูแคลนคนต่ำต้อย อนุในเรือนหลังของหมิงเหยียน ต่อให้เป็นคนที่ฮ่องเต้พระราชทาน ก็ยังต้องมีชาติกำเนิดดีงาม หาไม่แล้วอย่างไท่เฟยจะส่งตัวกลับทันที ว่ากันว่าตามหลักความจริงการกระทำนี้ ถือเป็นการลบหลู่เบื้องสูง น่าแปลกที่ฮ่องเต้ไม่เพียงให้พิโรธยังพยายามคัดสรรสาวงามเพื่อให้ถูกใจอย่างไท่เฟย บางครั้งนางยังแอบคิด สตรีเหล่านี้ส่งมาปฏิบัติหมิงเหยียน หรือว่าอย่างไท่เฟยกันแน่ แล้วเหตุใดฮ่องเต้ต้องให้เกียรติอย่างไท่เฟย ซึ่งเป็นน้องสะใภ้ถึงขั้นนี้ หมิงเหยียนเป็นบุตรชายแท้ๆของอย่างไท่เฟย แต่ไฉนตั้งตัวไปปฏิปักษ์กับมารดา แบกรับคำว่าลูกอกตัญญูไว้บนบ่า ข้อสงสัยในใจเหล่านี้ กระทั่งนางตายก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ความเมตตาของท่านอ๋องผู้น้อยน้อมรับเอาไว้ในใจ เรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับผู้น้อยมิใช่เรื่องใหญ่อันใด ท่านอ๋องไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ ต่างฝ่ายต่างถือว่าไม่เคยพบเจอกันเถิด หมิงเหยียนหลีตามองประเมินชิงหลันอีกครั้ง นางไม่ต้องการให้เขารับผิดชอบจริงหรือ หรือเป็นแผนสร้างปล่อยเพื่อจับทีหลัง ด้วยฐานะของนางมากสุดคงเป็นได้เพียงอนุ หากคิดฝันเกินกว่านั้น ดูท่าจะเป็นการใฝ่สูงเกินตัว บรรยากาศตกอยู่ในความเงียบเนิบนาน ในที่สุดมุมปากของหมิงเหยียนก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่ยากจะหยั่งถึง เจ้าเป็นคนของคฤหาสน์ซูเซียว ไม่แปลกที่จะเมินเฉยต่อพรหมจรรย์ของตนเอง ต่อให้ไม่ใช่ข้าช้าเร็ว ก็ต้องมอบให้บุรุษแปลกหน้าที่ยอมทุ่มเงินซื้อตัวเจ้าทว่าข้ามีข้อสงสัยอย่างหนึ่ง ถ้าเจ้าไม่เห็นความสำคัญของมันจริงๆ เหตุใดต้องหนีออกจากคฤหาสน์ซูเซียว ม่านตาชิงหลันขยายกว้างแต่ว่าไม่ได้ตกใจที่หมิงเหยียนทราบฐานะของนาง เขาสืบทอดตำแหน่งหยางอ๋องจากบิดาตั้งแต่อายุ 15 ปกครองเมืองหยางโจวให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงบัดนี้ แน่นอนว่าข้างกายต้องมีคนมากมาย สามารถช่วยเหลืออยู่ไม่น้อย เรื่องใดที่เขาอยากรู้ต้องได้รู้ นับประสาอะไรกับประวัติของนาง เรื่องที่ทำให้ชิงหลันตกใจก็คือหมิงเหยียนทราบได้อย่างไรว่านางต้องการหนีออกจากคฤหาสน์ซูเซียว ทั้งที่เรื่องนี้มีเพียงนางกับเสี่ยวหงผู้รู้กันสองคน นางสะกดความตื่นตระหนก ถามกับเสียงเรียบว่า ท่านอ๋องทราบได้อย่างไรว่าผู้น้อยต้องการหนีออกจากคฤหาสน์ซูเซียว เรื่องทาสหลบหนีเป็นเรื่องใหญ่ จะนำมาล้อเล่นไม่ได้เชียว หมิงเหยียนล้วงสัญญาขายตัวของชิงหลันออกมาจากอกเสื้อ พูดไม่ช้าไม่เร็ว นี่คือสัญญาขายตัวของเจ้าที่ยังไม่รับการไถ่ถอน ถ้าเจ้าไม่คิดหนีเหตุใด ต้องขโมยสัญญาขายตัวของตนเอง รวมถึงห่อสัมภาระที่มีเสื้อผ้ากับตั๋วเงินจำนวนหนึ่ง เจ้าคงไม่ตอบข้าว่าต้องการออกไปท่องเที่ยว ผ่อนคลายจิตใจ สักพักก็กลับมาหรอกนะ ชิงหลันมองสัญญาขายตัวของตนเอง สลับกับใบหน้าไร้ค่าของหมิงเหียน นึกแค้นใจที่หลงลืมความสำคัญชิ้นนี้ไปชั่วขณะ หากจำไม่ผิดดูเหมือนว่าเขาจะเก็บมันเอาไว้กับตัว ภาพร่างกายเปลือยเปล่าคืนนั้นที่ผ่านมาปรากฏอยู่ในห้วงความคิด ไม่แปลกที่มันจะตกอยู่ในมือของหมิงเหียน ความกระวนกระวายบังเกิดภายในใจ ชิงหลันขบคิดแก้ตัว แต่คนอย่างหมิงเหยียนจะเชื่อหรือ สองมือในแขนเสื้อชื้นเหงื่อ รักษาความสงบนิ่งบนใบหน้าและดวงตาไม่อยู่ หมิงเหยียนไม่รีบไม่ร้อน เดินไปนั่งบนตั่งระหว่างรอฟังคำอธิบายของชิงหลัน เขารินน้ำชาใส่ถ้วย จากนั้นละเลียดชิมอย่างอ้อยอิง ข้าให้โอกาสเจ้า ถ้าคำอธิบายของเจ้ามีเหตุผล ข้าจะไม่รั้งตัวเจ้าไว้ กับการถ้าคำอธิบายของเจ้าไม่น่าเชื่อถือ ต่อไปจงพำนักอยู่ที่เรือนอินซุยแห่งนี้ ในฐานะอนุของข้า ขอเพียงเจ้าทำหน้าที่ของตนเองให้ดี ชีวิตนับจากนี้จะสงบสุขสบายจนแก่เฒ่า สุขสบายจนแก่เฒ่ามารดาเจ้าสิ หากข้ายังเป็นอนุของเจ้าอีกไม่ถึง1 ปี ข้าก็ต้องตายอย่างน่าอนาถ ฝันไปเถิด ข้าไม่มีวันปล่อยให้ตนเองอายุสั้น เพราะปฏิบัติรับใช้อ๋องกบฏอย่างเจ้าเด็ดขาด ชิงหลันมองหน้าหมิงเหยียนผางค่อนคอร์ดและตั้งปณิธานในใจ เรื่องดำเนินมาถึงขั้นนี้ นางมีแต่ต้องทำเป็นสตรีแพทย์สยาแล้ว ผู้น้อยยอมรับว่าต้องการหลบหนีจากคฤหาสน์ซูเซียวจริง นั่นเพราะในใจผู้น้อยมีบุรุษในดวงใจแล้ว อีกไม่ถึง1 เดือนท่านแม่จะขายผู้น้อยให้ท่านเจ้าเมือง ผู้น้อยไม่ยินยอม จึงต้องการหนีไปกับชายคนรัก นึกไม่ถึงว่าจะพบกับท่านอ๋องโดยบังเอิญ ผู้น้อยไม่ทราบว่าท่านอ๋องจะไปปรากฏตัวที่คฤหาสน์หลังนั้นได้อย่างไร แต่หากท่านอ๋องส่งเสริมผู้น้อยกับคนรักให้ได้อยู่ด้วยกัน ผู้น้อยสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ไม่แพร่งพรายให้ใครรู้เรื่องแน่นอน ชิงหลันนึกถึงสภาพแวดล้อมในคฤหาสน์ร้างแห่งนั้นนางมั่นใจว่าที่นั่นต้องซุกซ่อนความลับอะไรบางอย่างเอาไว้เป็นแน่การปรากฏตัวของหมิงเหยียนต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาอาจเข้าไปตรวจสอบความน่าสงสัยจนพบกับนางเข้าส่วนเรื่องที่เหตุใดเขาจึงรังแกนางนางไม่อยากขบคิดให้คับแค้นใจของที่สูญเสียไปแล้วไม่อาจเรียกคืนใหญ่ต้องร้องไห้คร่ำครวญราวกับชีวิตนี้จบสิ้นแล้วตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นางพร้อมสร้างชีวิตที่ดีให้ตนเองไม่จำเป็นต้องเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์เพราะนางไม่เคยคิดพึ่งพาบุรุษที่หวังแต่จะเสพสมเรือนร่างของนาง วันใดที่รู้สึกเบื่อหน่ายก็ทอดทิ้งไม่ใยดี แววตาหมิงเหยียนลึกล้ำสุดอย่างเขาลุกขึ้นยืนสาวเท้ามาหยุดเบื้องหน้าชิงหลันหลุบตามองนางที่สูงเพียงระดับอกเนิ่นนานจึงค่อยก้มหน้าลงกระซิบข้างหูเขาเนียนว่า ได้ยินว่าสตรีที่ถูกเลี้ยงให้เป็นม้าผอมอย่างโจรล้วนไม่ธรรมดาแต่ละคนร่ำเรียนศาสตร์และศิลป์ของอิสตรีไม่แพ้คุณหนูในห้องหอดังนั้นข้าคิดว่าเจ้าคงเคยได้ยินประโยคนี้ มีแต่คนตายที่เก็บความลับได้ อยากมีมือข้างหนึ่งเข้ามาจับลำคอใบหน้าของชิงหลันก็พันถอดสีนึกเสียใจที่หยิบยกเรื่องคฤหาสน์ร้างมาพูดนางไม่น่าลืมเรื่องความโหดเหี้ยมอำมหิตของเขาที่เป็นที่กล่าวขานอาจเพราะชาติก่อนอยู่ด้วยกับนางท่าทางเย็นชาแต่กลับไม่แสดงออกด้านมืดออกมาจึงทำให้นางลืมตัวไม่กลัวว่าเขาจะฆ่านางปิดปากชิงหลันหลับตาเนื้อตัวสั่นสะท้านยามหมิงเหยียนขยับมือที่จับลำคอนางแผ่นหลังหลั่งเหงื่อเย็นคิดไม่ถึงว่าชีวิตในชาตินี้จะสั้นกว่าชาติก่อนเสียอีกนางไม่ได้เปิดปากร้องขอชีวิตหมากกระดานนี้นางเดินพลาดแล้วเกรงว่าคงไม่มีทางแก้ ความจริงถ้านางไม่เอ่ยถึงคฤหาสน์นางก็คงดีแต่ก็กลัวหมิงเหยียนจะไม่ยอมปล่อยนางไปคนอย่างเขาไม่เคยเชื่อคำพูดใดจนกว่าจะได้รับการพิสูจน์เรื่องชายคนรักอะไรนั่นถ้าเขาให้คนไปสืบดูย่อมรู้ว่านางโกหกสุดท้ายนางคงไม่พ้นต้องเป็นอนุเขาอยู่ดีตอนนี้เป็นอย่างไรไม่ต้องเป็นอนุไม่ต้องอยู่ที่นี่ทุกอย่างเป็นไปตามที่นางปรารถนาย้ายจากจวนอ๋องไปอยู่ปรโลกดีดียิ่งนัก ขณะกำลังรอรับความตายชิงหลันสัมผัสได้ว่าหมิงเหยียนคลายมือออกจากลำคอลมหายใจอุ่นร้อนเป่ารดซอกคอตามด้วยริมฝีปากอ่อนนุ่มสัญชาตญาณเอาตัวรอดสั่งให้ชินหลังถอยหลังหนีแต่น่าเสียดายที่ชักกว่าหมิงเหยียนเคราะห์ดีของเจ้าที่ข้าไม่ลงมือกับสตรีดังนั้นเพื่อไม่ให้เจ้าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดกับผู้อื่น ชีวิตนับจากนี้ก็อยู่ที่นี่เถิด จวนหยางอ่องคุ้มกันแน่นหนาข้าเองก็อยากรู้ว่าเจ้าจะมีความสามารถถึงขั้นฝ่าด่านองครักษ์ไปแพร่งพรายความลับของข้าได้หรือไม่ อีกอย่างถ้าเทพไม่ได้รับการไถ่ตัวถ้าหลบหนีต้องหนีให้พ้นหากถูกจับได้บทลงโทษตามกฎหมายก็คือใช้เหล็กร้อนที่มีอักษรคำว่าหลบหนีทาบลงไปบนใบหน้าจากนั้นส่งต่อให้เจ้านายสตรีที่หมดสิ้นความงดงามเจ้าคิดว่าคนดูแลคฤหาสน์จะจัดการกับเจ้าเช่นไร ยามมีประโยชน์เรียกแม่เรียกลูก ยามหมดประโยคก็ไม่ต่างจากสุนัขตัวหนึ่ง น้ำเสียงมิงเหยียนแผ่วเบาทว่าชัดเจนยิ่งในความรู้สึกของชิงหลัน นี่เขากำลังแก้แค้นนางใช่หรือไม่ เมื่อคู่นางหยิบยกความลับของเขาขึ้นมาต่อรอง เวลานี้เขาจึงใช้บทลงโทษของท่าที่หลบหนีมาข่มขู่นาง ถ้าถูกส่งตัวให้หลิวมามาในสภาพอัปลักษณ์ ต่อให้นางมีวาทศิลป์เป็นเลิศ จุดจบสุดท้ายก็ยังคงเป็นความตายอยู่ดี เวลานี้ดูเหมือนการรั้งอยู่ที่จวนหยางอ๋อง จะทำให้นางมีชีวิตที่ยืนยาวที่สุดแล้ว ในเมืองหยางโจวไม่มีใครมีอำนาจมากกว่าหมิงเหยียน การไถ่ตัวนางสำหรับเขาง่ายได้ดุจพลิกฝ่ามือ ถึงหลิวมามาจะรู้ว่านางหลบหนี9 ใน 10ส่วนยังไม่กล้ามาทวงคนที่นี่ รอนางหลุดพ้นจากการเป็นทาส ถึงเวลาค่อยสร้างเรื่องให้เขาเดือดดาลขับไล่นางออกจากจวน คำนวณตามระยะเวลาแล้ว ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนกว่าที่เขาจะก่อกบฏ เนื่องจากกำลังใช้ความคิด ชิงหลันจึงไม่รับรู้สิ่งใด กระทั่งเสื้อผ้าบนล่าง ถูกหมิงเหยียนปลดเปลื้องจนเหลือเพียงเอี้ยม กับกางเกงตัวในก็ยังไม่รู้สึก จวบจนร่างถูกยกขึ้นนั่งบนกรอบหน้าต่าง จึงค่อยได้สติ ดวงตาทั้งสองของนางเบิกกว้าง ส่วนดวงตาของหมิงเหยียนวาววับประหนึ่งหมาป่า เตรียมกลืนกินเหยื่อ ชั่วขณะที่ชิงหลันอ้าปาก หมิงเหยียนก็จัดการประทับริมฝีปากลงมา โจมพิษของเขาทั้งเผด็จการและเอาแต่ใจ ไม่เปิดโอกาสให้เหยื่อได้ปฏิเสธ อาจเพราะนางเป็นดวงวิญญาณที่ย้อนกลับมา จึงมีความเคยชินในชาติก่อนติดตัวมา สัมผัสของหมิงเหยียนนางไม่เคยต้านทานได้สักหน ถูกบุกเร้าได้ไม่นาน ร่างกายก็อ่อนระทวย ยอมให้เขาตักตวงความสุขตามใจต้องการ ปากกาสุดท้ายของหญิงสาวร่วงหล่นลงพื้น หมิงเหยียนปลดผ้าคาดเอวกับกางเกงตัวใน ในตาลึกล้ำไปด้วยแรงปรารถนา เขามองดวงหน้าเย้ายวนหน้าหลงใหลของชิงหลัน อยากยิ้มร้ายกัดพลางพูดว่า คืนนี้ข้าจะทำให้เจ้ารู้ถึงบทลงโทษที่กล้าข่มขู่ข้า ชิงหลันผวายามหมิงเหยียนแทรกตัวตนเข้ามา เขาไม่รอให้นางปรับตัวกับความอึดอัดคับแน่น ก็จัดการลงโทษนางทันที มือข้างหนึ่งยกขึ้นปิดปาก ไม่ยอมให้เสียงน่าอับอายเล็ดลอดออกไปภายนอก อีกมือหนึ่งจับขอบหน้าต่าง ด้วยกลัวจะร่วงหล่นลงไป แต่ดูเหมือนหมิงเหยียนจะไม่ยินยอม กระแทกกระทันเสียจนนางทนไม่ไหว ต้องปล่อยเสียงครางหวานระบายความเสียวซ่าน ลมลาตีปะทะแผ่นหลัง ชิงหลันจิกเล็บบนบ่ากว้างพลางตั้งคำถาม หมิงเหยียน ไม่ว่าชาติไหนท่านล้วนไม่เห็นเตียงนอนอยู่ในสายตาใช่หรือไม่ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ